สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่องของผมอีกแล้วนะครับช่องอะไรดีช่อง Xier <laughs> โอเคก็วันนี้จะมาเปรียบเทียบ damage ของเจเนเนาะเวลาใส่หมวกแลบแล้วก็ดาบฟ้าเนี่ยมันมีความแตกต่างกับ หมวกแกะกับดาบฟ้ายังไงเนาะซึ่ง เดี๋ยวมาลองถอดของดูว่าเจเนเนี่ยถ้าจะเก็บเลเวลเนี่ยด้วยหมวกแลบเนี่ยมันจะมีชีวิตประมาณไหนเนาะเดี๋ยวอันนี้จะมา test ให้ดูก็อันนี้คือ damage เต็มๆที่ใส่อยู่เนาะแล้วยิงได้ก็ 900,000 เอ้ย 998,000 เนาะทีเนี้ย เราจะมาลองดูเนาะว่าเวลาเก็บเลเวลจริงๆอ่ะเราไม่ได้ใส่ของอะไรที่มันขนาดนี้หรอกเราก็ต้องใส่ของ EXP เนาะเพราะยิ่งช่วงที่มันไม่ได้มีสปอตไลท์อะไรเงี้ยถ้าเรามาใส่แบบนี้เก็บเวลก็คงขึ้นโคตรช้านะครับไม่มีของ EXP ใดๆเลยคือชีวิตแม่งโคตรลำบาก อะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพอเราแบบของไหนอะที่ไม่จำเป็นบ้างเวลาที่เรามีหมวกแลบแล้วเนาะแล้วในกรณีที่เรามี หมวกแกะแล้วกันกับดาบฟ้าเนี่ยเราจะใส่ได้ประมาณไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคเลยโดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็สามารถถอดประดับได้เนาะซึ่งอันนี้ทุกคนก็สบายใจได้ว่าช่วงเลเวลหลัง 170 ที่เรามีหมวกแลบแล้วเนี่ยกับ redlotus เนี่ยเราก็สามารถเก็บเลเวล2ฮิตแบบชิลๆเนาะด้วยการมีแหวน EXP ได้เนาะ2วงแล้วก็เราน่าจะถอด อีกได้นะก็เดี๋ยวมาลองดูโอเคในกรณีนี้เราก็ยัง2ฮิตอยู่เนาะสังเกตว่าเราไม่มี buff AB เลยเนาะอันนี้ก็คืออาจจะมี stat เหลื่อมๆนิดนึงก็เพื่อนๆลองประมาณเอาดูเนาะว่าประมาณเนี้ย damage ก็ได้ประมาณเท่านี้เนาะในกรณีที่เราถอด ส่วนตากับส่วนปากอีกเนี่ยก็ยังยิงตายอยู่ทีนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าผมใส่โล่ของบิโจอีกนะซึ่งโล่บิโจเนี่ยก็มีคลิป compare ไปแล้วเนาะว่า damage มันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ทีนี้ผมก็เลยลองถอดเสื้อดูอีกว่าถ้าผมอยากใส่เสื้อคาฟ้าในเก็บเวลช่วง170ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวลองยิงดูนิดนึงไม่แน่ใจว่าจะตายไหมอ่ะก็ยิงอยู่ที่ 70,000 กว่าๆเนาะอันนี้ก็ ผมคิดว่าถ้ามี buff AB หรือเจาะเกาะก็อาจจะยิงตายได้อยู่แต่ว่า ในคลิปเนี่ยมันยังไม่มี buff อะไรหรอก เพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้ก็ยังจำเป็นอยู่เนาะอันนี้ก็ลองประมาณดูจาก status ของผมแล้วกันเนาะว่า จะประมาณไหนดีในช่วงเก็บเวลถึงจะทำให้มัน2ฮิตตายแล้วก็เก็บเวลชิวๆแต่ว่าอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าผมใช้ ส่วนปากคอเนี่ยเป็น teleport เนาะว่าจริงๆถ้าเปลี่ยนเป็นคอเจเนเนี่ยมันก็น่าจะบวก charge cannon ได้แรงขึ้นอีกแต่ทีเนี้ยผมเน้นสบายเนาะขี้เกียจมานั่งกด wing หรือสลับ wing อะไรเงี้ยก็เลยโอเคงั้นใส่เป็นคอร์ที่มัน wing ไปเลยละกันอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันน่าจะพอมีประโยชน์เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังแบบมาเก็บเวล NCT เนาะแล้วประมาณของไม่ถูกว่าประมาณไหนมันถึงจะดีเนาะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาลองกันอีกนิดนึงว่า พอมันจะเป็นหมวกแกะกับดาบฟ้าเนี่ยมันจะยิงได้ประมาณไหนเนาะเพื่อนๆก็ลองไป เทียบกันเองกับตอนข้างหน้าแล้วกัน <laughs> เป็นไงต้องบริการตัวเองนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดู อ๋ออันนี้ผมขออนุญาตลองกับแองลุงก่อนนะว่าแองลุงกับ redlotus อะ damage มันจะประมาณไหนเนาะอันนี้ก็คือลองเทียบของให้ดูเลยว่าความต่างกับหมวกแลบอะมันประมาณไหนก็ยิงราวๆอยู่ 70,000 70,000 70,000 ถึง 75,000 เนาะอันนี้ก็ ใครที่จะมา เก็บเวล NCT ก็มี redlotus อันหนึ่งผมว่ายิงได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วแล้วที่เหลือก็อาจจะไปใส่ Diabolic Ring อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ใส่แบบพวกส่วนตาส่วนปากที่มันเพิ่ม damage หรือส่วนประดับเนาะอันนี้มันก็จะช่วยให้เรายิงแรงขึ้นได้โอเคทีนี้เรามา test หมวกแกะกับ ดาบฟ้าดูแล้วกันบวกดาบฟ้านี่จะเป็นบวก12เนาะอันนี้ก็เคยมีรีวิว compare ไปคลิปก่อนหน้าเนาะก็จะสังเกตว่า damage เนี่ยมันก็ไล่ๆกับแองลุงกับ redlotus เลยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบอดทนเก็บ redlotus ขึ้นมาได้ผมว่า damage มาถึงตอนนี้มันก็ไม่ได้ห่างกันมากแล้วแหละแต่มันก็อาจจะนิดนึงแหละ เนี่ยก็ต่างกัน 5,000 มั้งผมว่าแต่ว่าความกำหมัดช่วงต้นเกมมันอาจจะต่างกันนะเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีคลิปที่ทำแบบเพื่อมา compare กันอีกทีเนาะอันนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่าถ้าตัวเองมี หมวกแกะกระดาษฟ้าแล้วมาถึง NCT ได้เนี่ย damage มันก็อาจจะไม่ อาจจะแบบเราๆเนี่ยแหละก็อาจจะต้องเตรียมตัวทำของขึ้นมานิดนึงถ้าอยากยิงให้ตายใน2นัดเนาะแต่ผมว่ายิง 2-3 นัดมันก็ไม่แย่หรอกแค่นี้ก็ถือว่าสบายแล้วเน้น EXP ดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า อย่าลืมว่าเราแบบไม่ได้เคลียร์มอนทีละตัวเนาะมันก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้น โอเคสำหรับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือผมใส่โล่บิโจเนาะ damage มันอาจจะไม่เหมือนปกติเท่าไหร่แล้วก็ ผมไม่มี buff ของเด็กหลอดแก้วเนาะถ้าเพื่อนๆมี buff เด็กหลอดแก้วเนี่ยอาจจะทำให้ปิดมอนได้ง่ายกว่าของผมก็ได้นะอันนี้ก็ลองไปบวกลบกันดูเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเป็นการเทียบ damage สำหรับคนที่กำลังกังวลเรื่องการมา NCT เนาะว่าจะเตรียมตัวยังไงอันนี้ก็น่าจะเป็นไอเดียให้ได้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาถึงช่วงของท้ายคลิปแล้วนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็คลิปคอนเทนต์ของ RO ก็ยังคงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับช่วงนี้ขอบคุณมากเลยครับทุกคนเจอกัน